ว้า เร้าใจยิ่งขึ้นนะ กว่าที่แบบว่าขับในโหมดอื่นๆนะเงียบกริบเลย พอมาสปอร์ตอยากให้มันแบบเร้าใจเวลาใช้งานจริงนะ ใช้ปรับเสียงพวกนี้มีให้เลือก3เสียงน่ารักแจ๋วดีเท่ดี แต่ขับมาเนี่ยมันมีสิ่งรบกวนอยู่นิดนึง เนี่ยแสงที่มันกระทบลงมารู้สึกว่ามันมีความร้อนแผ่มาถึงอยู่นะ นี้ก็ น่าสนใจว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะใช้งานแล้วมันจะเป็นตัวแปรขนาดไหนสำหรับในเรื่องของหลังคาใส ข้อดีคือเท่ๆครับมองวิวได้นะฮะลดในเรื่องของน้ำหนักลงไปนะ แต่เนี่ยแหละในเมืองไทยข้อเสียมันก็จะเป็นเรื่องความร้อนนี่แหละครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับ วันนี้มีรถใหม่มานำเสนอ แล้วก็รถใหม่คันนี้เป็นรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่ Great Wall Motor เอามาทำตลาดกับ ORA 07 นะครับ หรือ ORA 7 นั่นเอง จริงๆแล้วในเมืองจีนเนี่ย รถรุ่นนี้นะครับ ใช้ชื่อว่า Ora Grand Cat ซึ่ง Grand Cat รุ่นนี้เนี่ยนะเคยเข้ามาโชว์ตัวในไทยทั้ง มอเตอร์โชว์ทั้งงานมอเตอร์เอ็กซ์โปก็มาแล้ว แต่วันนี้นะครับเป็นคิวที่เราได้ทำการทดลองขับก่อนที่จะเปิดราคาจำหน่ายจริงของ ORA 07 หรือ ORA 7 ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะ เรื่องราวต่างๆวันนี้ครับเราจะโฟกัสไปในเรื่องของ performance ต่างๆ ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆในรถว่าจะมีอะไรบ้าง และในการที่เรามาอยู่ในสนามแข่งแบบนี้นะครับ แน่นอนจะเป็นเรื่องการทดสอบ performance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างของรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลังการขับเคลื่อนนะครับ ขุมพลังการขับเคลื่อนเนี่ยมาจากรถรุ่นเดียวนะ คือในเรื่องของ Long Range ที่เป็นตัวจำหน่ายอีกรุ่นของ ORA 07 นั้น วันนี้เราไม่ได้ลอง สำหรับในตัว Long Range นะครับ จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงตัวเดียว ให้กำลัง 204 แรงม้า พร้อมกับแรงบิด 360 นิวตันเมตร แต่พอเป็นรุ่น Performance คูณ 2 เลยครับ มอเตอร์ 204 แรงม้าจะเป็น 408 แรงม้านะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ขับเคลื่อนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตัวของแรงบิดนั้นครับ พุ่งไป 680 นิวตันเมตรเลย แล้วก็แบตเตอรี่ ขนาดความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 83.5 กิโลวัตต์เท่ากันทั้งคู่นะฮะ แต่ในส่วนของ performance นั้นที่มีมอเตอร์เพิ่มเข้ามา มันก็จะเป็นในเรื่องของตัวแปรที่ทำให้ระยะทางนั้นสั้นลง สำหรับตัว long range นั้นนะครับทำระยะทางวิ่งได้ 640 กิโลเมตร แต่ในส่วนของ performance ครับระยะทางจะลดหลั่นลงมาเหลืออยู่ประมาณสัก 560-580 กิโลเมตรนะครับตามความแรงของมอเตอร์ว่าง่ายๆ ความยาวของตัวรถเกือบ 5 เมตรนะ 4.8 แล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณเมตร8เกือบ 2 เมตรโดยประมาณใหญ่นะครับแล้วก็มีความยาวเพราะฉะนั้น ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยจะโอ่อ่ากว้างขวางพอสมควรเลยแหละ รูปทรงก็จะเป็นรูปทรงที่เตะตานะออกมาดีไซน์ออกมาทั้งในเรื่องของความหรูหราและก็สปอร์ตไว้ได้อย่างค่อนข้างจะลงตัวนะครับแอบมีความน่ารักกระมุ้งกระมิ้งในเรื่องของดีไซน์เส้นสายอยู่บ้างพอสมควรที่เรามองเห็นนะ ตัวของล้อนะครับเป็นล้อขนาด 19 นิ้วหุ้มยาง 235 45 19 หลังคาเป็นหลังคาแก้วครับขนาดใหญ่เลยกินพื้นที่ไปถึงกระจกมองท้ายเลยนะฮะ แล้วก็ในที่ของฝาท้ายเองจะมีสปอยเลอร์ที่จะช่วยในเรื่องของ downforce นะครับหรือเรื่องการกดอากาศนั่นเองนะฮะตัวนี้จะสามารถควบคุมในรูปแบบอัตโนมัติเมื่อความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับระบบจะ ทำการมาให้เองท่านผู้ชมครับด้วยความที่เป็นรถในรูปแบบของ fastback นะดูเรื่องเส้นสายนะครับตัดโค้งมาเลยอารมณ์ก็คุ้นคุ้นตาเชียวแหละกับเรื่องรูปทรงประมาณนี้นะในฝั่งทางยุโรป และ นี่นะครับในเรื่องของหลังคาที่เป็นหลังคาแก้วขนาดใหญ่นะ แล้วก็ที่ผมพูดไปถึงเมื่อกี้นี้นั่นก็คือเรื่องของสปอยเลอร์ที่ว่าทำงานได้เองอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็ปรับ ตำแหน่งปรับเซตได้เองทีนี้ในการทำงานของเขาที่บอกว่า70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเขาจะทำงานเองนะแล้วก็ฝาท้ายพื้นที่ของฝาท้ายประมาณนี้ครับดูสั้นๆแต่ข้างใน มีเป็นเปิดไฟฟ้าด้วยนะ คือตัวของฝาท้ายมันสั้นแต่พอเข้าไปข้างในปุ๊บมันลึกครับ ลึกแล้วก็ตัวของเบาะ พับได้ด้วย มีพวกเครื่องมือช่วยเหลือต่างๆนะอยู่ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างจะมีมาครบเลยแหละ โอ้โหดีไซน์ภายในก็ไม่ธรรมดานะ มาขอสัมผัส รถจริงก่อนที่จะ ทำราคาจำหน่ายในไทยนะครับก็ ฤกษ์งามยามดีของ Ora 07 หรือ Ora 7 เนี่ยเขาจะเริ่มเปิดราคาจำหน่ายสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็รอลุ้นในเรื่องราคากันอีกทีว้าวไม่ว้าวนะมุมมองภายในการออกแบบภายในก็คุ้นตาอีกแล้วนะผู้ชมคุ้นตากับในส่วนของทางฝั่งยุโรปเขานะใกล้เคียงกัน ตัวจอที่แสดง ระบบการขับขี่ต่างๆรวมถึงระบบ infotainment ต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวของมาตรวัด 10.25 และ 12.3 นิ้วเป็นส่วนของทัชสกรีนนะ ชุดหน้าจอก็จะปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องตามโหมดขับขี่ต่างๆมีประกอบไปด้วยกัน6โหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับในเรื่องของ Ambient Light ข้างในก็ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ย พวกไฟที่ประดับในห้องโดยสารจะแบบอลังการมากๆนะฮะสำหรับในช่วงเวลากลางคืนนะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ถือว่าเป็นการลิงก์ระบบของเขาตัวของระบบปฏิบัติการไอโฟตะตัวนี้นะนอกจากจะจัดการในเรื่องของ Infotainment ต่างๆที่อยู่ในรถแล้วนะครับ ตัวการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ย นะวันนี้ก็ได้หมดแล้วล่ะ ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ตัวของ Android Auto นะครับ การเปิดปิดแอร์ เขามีฟีเจอร์ที่ใช้งานได้ง่ายแต่ในเรื่องของทิศทางลมเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดหนึ่งนี่ว่าต้องเข้าไปในฟีเจอร์ที่มันอยู่ในทัชสกรีนตรงนี้นะฮะ ขับกล่อมบทเพลงนะครับในเรื่องลำโพงทั้งหมดมีอยู่ 11 จุดซึ่งเอา Infinity นะครับเป็นแบรนด์ลำโพงต้นทางของเสียงที่ขับกล่อมในรถคันนี้นะครับ วันนี้มาลองจริงๆแล้วนะมาลองนั่งจริงๆที่ไม่ใช่รถที่อยู่ในฮอลล์ ผมจะมองในเรื่องของเนี่ยกระจก panoramic เนี่ยแหละครับ เขามีการติดฟิล์มมีการกรองแสงมาให้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแต่ พอมานั่งจริงๆเนี่ยสัมผัสได้ถึงไอร้อนเลยแหละ หนึ่งส่วนที่ถือว่าเป็นความโอ่อ่าของห้องโดยสารนั่นก็คือ legroom ของที่นั่งแถวหลังนะครับเบาะนั่งเนี่ยพับลงมาได้ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการพกสัมภาระตรงนี้เพิ่มมาได้หมด มีตัวของช่องแอร์ที่ให้กับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย ก็ไปคล้ายกับทางฝั่งยุโรปอีกเป็นรูปแบบ turbine jet เหมือนกันนะฮะสีโครเมียมแล้วก็การชาร์จสมาร์ทโฟนนะหรือเชื่อมต่อกับระบบ เกี่ยวกับของสมาร์ทโฟนเนี่ย มี USB ทั้ง A และ USB-C มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องหาหัวแปลงนะฮะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับตัวของระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS มีมาให้ครบฟังก์ชันพวกนี้ยังไงก็แล้วแต่ในกลุ่มของรถไฟฟ้าไม่หนีกันสักรุ่นเลยมีมาให้ครบกับเทคโนโลยี ADAS นะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูวันนี้ ORA 07 หรือ ORA 7 ที่เราจะทำการทดสอบจะเป็นในรุ่นของ Performance ช่วงล่างที่เป็นอิสระด้านหน้าแมคเฟอร์สันข้างหลังเป็นในส่วนของ multi-link กับระบบเบรกทั้ง4ล้อเนี่ยพอลองใน track ลองในสนามทดสอบลองในสนามแข่งเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างกับ feeling ของ ORA 07 จะไปดูกันต่อ ดึงหน้าตึงดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ408แรงม้าพร้อมกับ torque ของเขา680นิวตันเมตรนะผมลองในโหมด เป็นตัวของสปอร์ตบวก Sport Plus ที่เข้ามา จะอยู่โหมดไหนก็แล้วแต่นะครับปรับได้ แล้วอารมณ์ในการตอบสนองของเสียงสังเคราะห์ต่างๆของคันเร่งของตัวของพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะปรับโหมดมาให้มันกระชับให้มันกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นครับ แต่ว่าอย่างนี้ถ้าคุณสปอร์ตไปอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนว่าตัวเลขที่เขาเคลมมาไว้นะในรุ่นนี้ประมาณไม่ถึง600กิโลเมตร500กลางๆกิโลเมตรมันก็จะลดทอนตามพฤติกรรมการขับขี่ของคุณนะครับไม่ใช่ว่าตัวเลขที่เขาเคลมมาไว้เนี่ย580กิโลเมตรเนี่ยจะขับยังไงก็แล้วแต่ตัวเลขจะอยู่นั้นไม่มีทางนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับลองปกติเนาะ normal eco เนี่ยพอละตัวเลข อัตราสิ้นเปลืองจะได้ใกล้เคียงกับที่ทางผู้ผลิตเขาเคลมเอาไว้แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลองมานะ คันเร่งเอาแค่โหมดปกติเนี่ยนะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย มันค่อนข้างจะคมอยู่แล้วนะครับแต่พอเป็น Sport Plus เนี่ย feeling มันให้ความกระฉับกระเฉงขึ้นมาแบบ รู้เรื่องเลยนะฮะว่ามีความแตกต่างขึ้นมา แล้วทีนี้ครับช่วงล่างที่เป็นอิสระ ข้างหน้า MacPherson ข้างหลังเป็น multi-link เนี่ยเซ็ตมาดีพอสมควรเลยนะฮะค่อนข้างจะขับได้ สบายๆไม่ถึงกับตึงมากนักนะครับแต่ก็เอาอยู่ในกรณีที่เราใช้ความเร็วในการเข้าโค้งแบบนี้นะครับก็ยังถือว่าเอาอยู่ และอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของนี่ ซับแรงสั่นสะเทือนทางผู้จัดเขาเอาเชือกมาคาดไว้ให้เราขับรถข้ามไปแล้วเขาก็จะส่งเสียงสะท้อนกลับมาในห้องโดยสารขึ้นมาที่พวงมาลัย ไอ้ทั้งเสียงที่มันเข้ามาในห้องโดยสารกับขึ้นมาที่พวงมาลัยเนี่ย สำหรับผมนะผมถือว่าซับแรงสั่นสะเทือนไว้ได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะฮะแต่ขับมาเนี่ยมันมีสิ่งรบกวนอยู่นิดนึง เนี่ยแสงที่มันกระทบลงมารู้สึกว่ามันมีความร้อนแผ่มาถึงอยู่นะ นี้ก็ น่าสนใจว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะใช้งานแล้วมันจะเป็นตัวแปรขนาดไหนสำหรับในเรื่องของหลังคาใสข้อดีคือเท่ๆครับมองวิวได้นะฮะลดในเรื่องของน้ำหนักลงไปนะ แต่เนี่ยแหละในเมืองไทยข้อเสียมันก็จะเป็นเรื่องความร้อนนี่แหละครับ ลองรอบแรกกับ Sport Plus นะครับ Sport Mode มารอบนี้ Normal ดึงหน้าตึงพอสมควรเลยฮะดึงแบบ คือแทบจะไม่ต่างอะแต่พอใช้ สัมผัสมาสักระยะหนึ่งเนี่ยการปล่อยพลังงานออกมาการปล่อยพลังไฟฟ้าออกมาที่มอเตอร์เขาถ่ายทอดมา มันจะ drop กว่าตัวสปอร์ตนะสปอร์ตเหมือนเขาแบบ ดิบกว่านี้เอาว่าง่ายๆคือตอบในเรื่องคันเร่งตอบในเรื่องพวงมาลัยมาชัดเจนกว่าที่ต้องการให้คุณใช้ความเร็วอ่ะแต่พอเป็น normal เนี่ยยังมีดึกยังมีกักไว้นิดๆนะครับแต่ก็ตามโหมดที่ ผู้ผลิตเขาเขียนโปรแกรมมาไว้เขาตั้งโปรแกรมมาไว้นะอยากประหยัดไป eco เลยขับสบายพวงมาลัยนุ่มนะฮะแต่ว่า ตัวของคันเร่งอาจจะมี delay นิดนึง คุณผู้ชมครับเสียงใน Sport Mode เขามีแยกให้3รูปแบบนะ รถแข่งนะแล้วก็ส่วนของ เครื่องหลายสูบเครื่องหลายสูบก็ประมาณแบบพวก V8 V6 อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สปอร์ต ผมลองรถแข่งแล้วท่านผู้ชมได้ยินเสียงเนาะทีนี้ลองเครื่องหลายสูบด้วยเสียงมันจะเป็นยังไง โอ้ ว้าว แจ๋วเลยแจ๋วเลย เหมือนเล่นเกมครับไม่เหมือนขับรถ เพราะเสียง มันถูกแยกมาให้เรารับรู้ได้อะ ว้า
ช่วยเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ได้สนุกสนุก
เร้าใจยิ่งขึ้นนะกว่าที่แบบว่าขับในโหมดอื่นๆนะเงียบกริบเลย พอมาสปอร์ตอยากให้มันแบบเร้าใจเวลาใช้งานจริงนะ ใช้ปรับเสียงพวกนี้มีให้เลือก3เสียงน่ารักแจ๋วดีเท่ดี ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยนะครับการทดสอบในสนามพีระ International Circuit นะครับ ก็ตอนนี้ผมเริ่มทักชอบกับตัวฟีเจอร์เขาแล้วฮะ โหมด Sport Plus เนี่ยเราปรับเสียงที่ตอบสนองให้เราฟังได้นะแต่ในส่วนของ Econ Normal เนี่ยเงียบกริบเลยเสียงเนี่ยนะครับ Sport Plus มี3เสียงครับเสียงรถแข่งนะครับเสียง เครื่องยนต์หลายสูบนะครับแล้วก็เสียงสปอร์ตซึ่งแตกต่างกันแบบ เฟี้ยวดีอันเนี้ยชอบคือมันทำให้การขับขี่เร้าใจยิ่งขึ้นนะครับตัวของขุมพลังเองนะ408 แรงม้าที่มาจากมอเตอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังอ่ะต้องบอกว่าเหลือเฟือครับขับง่ายๆเลยช่วงล่าง feeling แบบเหมือนตัว รถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปแต่แรง feeling การตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาได้ดีนะฮะ ตัวของ Long Range กับตัวของ Performance ต่างกันในเรื่องของมอเตอร์นี่แหละเขาจะมีตัว Performance จะมีมอเตอร์หน้าหลังตัวของ Long Range จะมีแต่มอเตอร์ข้างหน้าอย่างเดียวขุมพลังก็แตกต่างและอีกหนึ่งเรื่องที่แตกต่างนั่นคือระยะทางในการใช้งานนะครับ ของตัว Long Range เขา firm ไว้อยู่ประมาณสัก 640-650 กิโลเมตรแต่ในตัว Performance อยู่ที่ประมาณ 540-580 กิโลเมตรตามมาตรฐานของ NEDC นะครับตรงนี้ที่ทำมาให้ รูปลักษณ์โดยรวมก็ดีนะอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เจ๋งไอตัวช่วยถอยหลังเนี่ยเขาจะมีตัวจดจำเส้นทางครับเหมือนรถยุโรปเลยเหมือนรถยุโรปหลายๆอย่างนอกจากตัวของการออกแบบภายนอกภายในฟีเจอร์ต่างๆก็ใกล้เคียงกันมากๆนะ ติดอยู่อย่างเดียวสำหรับผมนะครับ ในเรื่องของหลังคาที่เป็นหลังคากระจกเนี่ย ประเทศไทยร้อนครับแม้ว่าจะมีการเคลือบ ไอตัวฟิล์มกัน UV มาให้เรียบร้อยนะ แต่เหมือนเอาไม่อยู่นะฮะมีไอร้อนมาสัมผัสได้ในห้องโดยสารถ้ามีม่านอีกอย่างหนึ่งนะเป็นฟีเจอร์เสริมมาให้นะเพื่อ save ความร้อนนะผมว่าโอเคเลย และสุดท้ายถ้าจะโอเคยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะครับผมรอลุ้นกับ Great Wall มาหลายรุ่นมากในเรื่องของราคาจำหน่าย ครั้งนี้จะเป็นโอกาสครั้งล่าสุดของ Great Wall ที่จะทำราคาจำหน่ายให้ปังให้ดีกว่าเดิมที่ผ่านมา ที่ผมพูดเรื่องราคาจำหน่ายเพราะอะไร วันนี้ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ จะเปิดราคาจำหน่ายสิ้นเดือนนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคู่แข่ง ในส่วนของรถไฟฟ้าเอง BYD Seal มาแล้วนะฮะ ไอตัว Aion ก็กำลังจะมาอยู่ในคลาสเดียวกัน นอกจากจีนแล้ว ญี่ปุ่น Honda ตัว Accord e:HEV ก็มา ยึดหัวหาดเป็นที่เรียบร้อย Camry กำลังจะมานะครับ ภายในปีนี้ได้เห็นตัวเป็นๆแน่ และในเรื่องของสมรรถนะต่างๆเนี่ย ก็น่าสนใจสำหรับญี่ปุ่นที่จะกลับมาแย่งตัวเลขตรงนี้คืน เพราะฉะนั้นโอกาสนี้แหละ ถ้า Great Wall ทำราคาออกมาปังนะ ผมว่าตัวของ Ora 07 หรือ Ora 7 เนี่ย เดินได้ในเรื่องของยอดจำหน่าย ก็มาลุ้นกันอีกทีครับว่าราคาจำหน่ายจะว้าว อย่างที่ผม คิดอย่างที่ผมหวังไว้จากหลาย ๆ รุ่นของ Great Wall ที่ผ่านมาไหมนะฮะ ก็ทั้งหมดครับ รอลุ้นสิ้นเดือนกับราคาจำหน่าย ปังไม่ปังว่ากันอีกทีในงาน Motor Expo ครับ